หลายๆคนพูดเรื่องความคิดเชิงวิพากษ์ในโรงเรียน แต่ไม่รู้ว่าสอนยังไงแล้วได้ผลไหมก็ไม่รู้นะฮะ แล้วเครื่องมืออะไรล่ะที่จะเอาไปใช้ นั้นแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าคิดว่า จะสอน ความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยละครแทรกสดเนี่ย เป็นเครื่องมืออย่างดีเลย นะครับเพราะว่าหนึ่ง เวลาเด็ก จะคิดเชิงวิพากษ์ข้อแรกที่สุดเลยต้องไม่มีใครมาบอกเขาว่าคำตอบคืออะไรพอเรา ไม่ไปบอกคำตอบให้กับเด็กแปลว่าเราเชื่อว่าคำตอบมาจากเขาได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education